ไม่ทันอ่ะ <laughs> อันนี้ซีซั่นเท่าไหร่ละ <laughs> รู้จักจากทางกลุ่มเพื่อนคอสเพลย์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำกันมาแล้วก็ลองเข้าไปดูว่าเห็นเหมือนว่าพิธีกรหน้าตาแปลกๆมีตากล้องแปลกๆแบบว่าตัวน้อยๆพิธีกรหัวฟูๆอะไรอย่างงี้แล้วเข้าไปดูว่าเออคอนเทนต์เขาก็ตลกดีนะเขาแบบมีแบบความ create อะไรพวกนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นช่วงที่เข้าไปดูบ่อยๆที่สุดจะเป็นช่วงโควิดที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านั้นก็มีมาอีกแต่แต่ช่วง high ที่สุดคือช่วงโควิดเพราะมันเป็นช่วงที่ทุกคนอยู่อยู่ที่บ้านกันอะไรเงี้ยเป็นรายการหนึ่งที่แบบว่าหิวใจช่วงนั้นได้มากหลายๆคนน่าจะได้แบบกำลังใจจากช่องนี้มันมันเหมือนเป็น community หนึ่งเนาะได้มาแบบมีจุดร่วมเดียวกันเดี๋ยวคอสเพลย์อะไรเงี้ยแล้วเราเข้ามามี Discord ร่วมกันคือมันง่ายๆอ่ะมันไม่ได้ใหญ่อ่ะทุกคนไม่ได้แบบจะต้องแบบมีตำแหน่งมีผลงานอะไรแบบที่ว่าโด่งดังอะไรมากแต่ว่าเราแค่มาอยู่ด้วยกันแล้วมันสนุกสนานอะไรเงี้ยชอบชอบตรงนี้มันง่ายๆอ่ะบ้านๆอะไรเงี้ยเออสไตล์เงี้ยต้องเรียกว่าบ้านๆก็ได้พื้นฐานมันดีอยู่แล้วอ่ะพื้นฐานของโอเซไกดีอยู่แล้วคือมันเข้าใจว่ามันก็แบบเหนื่อยด้วยเนาะคนทำอะไรก็นี้ก็ต้องแบบสละเวลามาทำอะไรพวกเนี้ยอาจจะต้องแบบมีสปอนเซอร์อะไรพวกนี้ <laughs> ผลักดันรายการนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะได้แบบว่ารายการจะได้แบบก้าวไปต่อไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ
เคยแน่นอน
เคยดูครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
โอ้ตั้งแต่อยู่ชลบุรีแรกๆเลยอ่ะหลายปีแล้วนะ
เด็กเจปาร์คเลยเนี่ย
ใช่ <laughs> อาจจะเป็นรายการที่สนุกด้วยแล้วก็ให้ความรู้เรื่องการคอสเพลย์อาจจะเป็นการ set wig ทำ prop เล็กๆน้อยๆเป็น trick เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่โอเซไกไม่มีนะ
ใช่ก็ลองมีดูไหม
อ่า
ลองมีดู
มีแล้วชอบเลย
ชอบเลย
ถูกใจเลย
ถูกใจเลยแล้วก็แล้วก็ต้องมีคนหล่อๆด้วย
เฮ้ยรายการนี้ไม่มีคนหล่อ
โอ้ยต้องหาคนหล่อมาให้ได้
ความที่เป็นทีมงานแบบเป็นคนตลกตลกด้วยความกวนๆด้วยอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าเชียร์ให้ทำถ้าถ้าเป็นซีซั่นนี้ก็จะแตกต่างกับซีซั่นอื่นเพราะว่าด้วยความที่งานแบบปัจจุบันอาจจะแตกต่างกันอาจจะได้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น
ครั้งแรกเหรอผมได้ search ใน YouTube เกี่ยวกับรายการคอสเพลย์หนึ่งครับที่ผมเห็นใน YouTube แบบว่าผมก็แวะไปดูแหละแวะไปดูปุ๊บอ่าโอ้มันมีรายการนี้เหรอถ้ากลับมาทำน่าจะดีนะครับที่รายการโอเซไกจะกลับมาทำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าหายไปนานเหมือนกันก็อยากจะให้มีอะไรพิเศษเหรอเพิ่ม guest มาแบบที่ไม่ไม่ค่อยรู้จักดีกว่า guest พวก guest คอสเพลย์แล้วก็แบบเชิญพวกตากล้องมาคุยมาอะไรแลกเปลี่ยนความคิดนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับคอสเพลย์อะไรพวกนี้ครับ
ตามตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งยุคน้องออมแล้วค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โชคชะตามันพามาเหมือนพระเจ้าลิขิตอะก็รู้สึกว่าคอนเทนต์ปั่นมันค่อนข้างปั่นดีอะก็ให้มิตรภาพให้เพื่อนฝูงและทำให้เราได้รู้จักเพื่อนใหม่ตียันตีปัจจุบันเลยค่ะไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่ถามว่าคิดยังไงก็ไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากจะตามดูซีซั่นถัดไปจ้า
มาจากไหนนะคะหนูคิดว่าก็อาจจะแบบถ่ายบรรยากาศอะไรอย่างนี้ก็น่าจะโอเคนะคะบางคนก็แบบคนที่ไม่เคยมาเขาก็อยากจะรู้ว่างานคอสมันแบบมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอ่อไม่เคยครับผมอย่างเช่นของคลิปของผมนี่จะเป็นแนวแบบว่าแบบบู๊กับแนวตลกเฮฮาในแต่ละช่องเยอะไม่ก็แต่ละคลิปที่แบบมีตลกเฮฮาแบบ friendly เยอะๆอะไรอย่างนั้นฮะอันนี้อาจจะมีแบบว่ายอดวิวจะจะสูง
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเลยค่ะ
เคยได้ยินผ่านๆค่ะ
เคยเห็นผ่านๆนะคะ เคยดูเป็นแบบลีดผ่านๆนะคะ ไปงานคอสเพลย์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
เคยได้ยินครับ แต่ก็นานแล้วครับ เคยอยู่ในกลุ่ม Discord นั้นนานมาก ตั้งแต่โอเซไกสร้างมาได้ไม่กี่เดือนเองครับ ตั้งแต่ประมาณ สองสาม เดือนของ Discord นู่นเลย ความกาว ความรั่วอะไรเงี้ยครับเออมีม <laughs> เที่ยวงานคอสไม่ก็สัมภาษณ์แบบอ่ามีมหรืออะไรแนวนี้ครับ ขยันต่อไปนะครับทำเรื่อยๆครับผม
เคยได้ยินค่ะ ปกติแล้วไม่ค่อยได้เห็นรายการที่เป็นเกี่ยวกับคอสเพลย์โดยตรง ก็เลยแบบว่ารู้สึกเป็นรายการแรกที่เห็นใน YouTube ก็เลยต้องเข้าไปดูอะค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะทำพวกแต่งหน้าใช่ไหมคะ นี่คิดว่าน่าจะทำเยอะแล้ว น่าจะเป็นรายการเหมือนว่าทำแนวตลกตลกค่ะ แบบว่าสัมภาษณ์คนแล้วก็แบบว่ามีการถามตัวละครอะไรมีภาพมาใบ้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าแบบนั้นน่าจะทำให้สนุกได้ด้วย แล้วก็เล่นเกมได้ด้วยอะไรเงี้ยถ้าถ้าแบบที่ชอบก็คือจะชอบดูพวกเทคนิคการแต่งคอสค่ะแบบว่าอะไรที่แบบปกติเขาไม่ค่อยได้ทำกันแล้วเอามาแชร์กันนะคะในล่าสุดก็คือการแท็บจมูกใช่ไหมคะที่ว่าสมัยก่อนยังไม่มี ตอนนี้ก็จะเริ่มมาฮิตกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเคยได้ยินอยู่บ้างค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยดูแบบจริง ๆ จังๆเลยค่ะอุ้ยดูเป็นรายการที่ น่าสนุกน่าสนใจ เพราะว่าเป็นน้องใหม่ค่ะ เลยแบบว่าอยากมีรายการที่แบบว่านำเสนอว่าในงานมันมีอะไรบ้าง แล้วก็แบบว่าเออใครที่แบบอยากจะเข้ามาในวงการเนี้ย starter มันต้องเริ่มยังไงค่ะ อยากจะมีแบบรายการอย่างนั้นเพราะว่าแบบมันเป็นการแบบเชิญชวนให้แบบเข้ามาวงการนี้กันได้เยอะขึ้นด้วยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับมือใหม่แล้วก็แบบทำให้เหมือนสะท้อนความแบบน่าสนใจของงานได้มากขึ้นค่ะ ต้องอย่างแรกต้องขอบคุณก่อนเลยนะคะ เพราะเป็นรายการที่น่าสนใจมากแล้วก็แบบเออแบบคือหนูก็เพิ่งรู้ด้วยว่ามันมีคนทำรายการแบบนี้เกิดขึ้นด้วยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ดีมากเลยค่ะ หนูก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบญี่ปุ่นเนาะได้ดูอะไรอย่างนี้ด้วย ขอบคุณนะคะที่ทำรายการดีๆขึ้นมาแล้วหนูก็อยากเห็นด้วยว่ารายการเป็นยังไงรอดูอยู่นะคะ
เออมีเพื่อนเคยเล่าให้ฟังอยู่ค่ะ เพื่อนบอกว่าเคยดูรายการนี้แบบเมื่อแบบนานมาแล้ว น่าจะเป็นรายการสัมภาษณ์หรือว่าอารีวิวพวกแบบอนิเมะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เคยได้ยินค่ะเพราะติดตามเฟซคุณตลอดเลย <laughs> ตอนนั้นน่าจะไม่ผิดดูไปสักสองดูรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ตอนนั้นที่หนูดูใช่ไหมหนูรู้สึกคิดว่าอุ้ยมันเจ๋งอ่ะที่แบบว่าไปเดินสัมภาษณ์เราจะได้รู้ว่าแต่ละคนอ่ะเออเขาคิดเห็นยังไง บางคนแบบคอสมาตัวนี้เพราะอะไรชอบอะไรแล้วก็แบบว่าสนับสนุนแนะนำให้คนมางานคอสเนี่ยดีมากเลย ให้ทุกคนแบบว่าเปิดเปิดรับสิ่งใหม่ๆกับยอมกล้าแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองเป็นในช่องคุณจะสื่อประมาณนี้ที่ดู ส่วนตัวหนูนะ แบบว่าดูแบบไหนครั้งแรกถึงชอบดูแบบว่าคนคอสเพลย์ดูแต่ละคนคอสด้อมอะไรบ้างมีแบบว่ามาแสดงบนเวทีอย่างเงี้ยมันน่าไปมากมันจะได้รู้ว่า scope งานแบบมีอะไรบ้างนอกจากจะเป็นขาย photo set เชกิสินค้าเกี่ยวกับคอสเพลย์แล้วก็จะมีการแสดงต่างๆ อีกแบบเนี้ยมันจะทำให้คนเห็นภาพโดยรวมว่าคอสเพลย์ของเรานั้นไม่ใช่แค่แต่งตัวธรรมดาคอสเพลย์ของเรานั้นมีอะไรที่มากไปกว่านี้อีก
คอสเพลย์ไม่ใช่เรื่องเล่น
ใช่
ไม่เคยได้ยินเลยครับแต่ว่าได้แบบผ่านๆแต่ไม่ได้ไม่ไม่รู้จักผ่านๆผ่านๆปกติผ่านก็นึกว่าเป็นแบบสอบภาพสอบเพลงครับไปคลิกครับก็จะถ้าเกิดไม่รู้จักก็เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูครับผม
อ๋อผ่านผ่าน อ๋อแต่เคยได้ยินเคยเห็นแววๆผ่าน
เคยเคยเคยผ่าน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 
อ๋อผ่านผ่านเฉยๆ
ครับปัดปัด
แต่ไม่ได้คลิก
ปัดผ่านอย่างเยอะครับขึ้นอย่างเยอะดูครั้งแรกแบบชอบเลยคือแบบดูเหมือนแบบดูเป็นมีมแบบว่าฮาฮาตลกอะไรอย่างงี้ครับผมมันก็ช่วยแบบให้เราเหมือนเราจอยกับมันด้วยครับ
อ๋อ ไอ
อ๋อได้ยินเลยครับ คุ้นๆเลย รู้จักก็คือจาก YouTube แล้วก็เพจ Facebook มีวันหนึ่งอ่ะที่เราเล่น feed ใน Facebook แล้วไปเจอเพจโอเซนไกเอ้ยแล้วเราก็สายถ่ายคอสเพลย์พอดี แล้วก็รายการเนี้ยมันเป็นรายการคอสเพลย์อ่ะก็คลิกไปดูปรากฏว่าไอรายการนี้มันก็มีสัมภาษณ์เด็กคอสแล้วก็มีการหยิกแกมหยอกเด็กคอสด้วย ในใจเราก็คือโอเซนไก
อ่า
มันจะต้องวิ่งมาอันดับแรกเลยรายการเนี้ยตำนานแล้วก็รีบๆมาเลยนะครับโอเซนไกผมรออยู่
อ่ะ
สำหรับเรานะคะ คือแค่หน้าปกน่าสนใจก็กดเข้าไปดูแล้วค่ะ
ดูแค่ปก
ใช่ค่ะ กดเข้าไปดูเลย
แล้วข้างในถ้าเกิดมันไม่น่าสนใจจะดูต่อไหมครับ
น่าจะต้องพิจารณาอีกทีนึงค่ะ
อ้าว
ส่วนใหญ่ชอบดูเวลาคอสเพลเยอร์ถ่ายรูปกันค่ะ แบบโพสท่าอะไรแบบนี้แบบสวยมากๆค่ะ
เคยค่ะ เคยได้ยินมาก่อน หนูนี่แฟนตัวยงเลย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยแฟนตัวยงแฟนตัวจริงคุณต้องจำท่ารายการได้
จริง โอ
โอ้
เซกะ
อ่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละตีมือแตกเลยเอาอีกทีให้แก้ตัว
โอโอโออย่างนี้ โออย่างนี้ โอโอโอ
ไปไปไงลงล่างขึ้นบนยังไงยังไงอย่างนี้หรือยังไง
จะไม่ได้
ไม่ใช่
จะไม่ได้
อันนี้แฟนเก๊แล้วไม่ใช่แล้วไม่ถูกไม่ถูก
เฮ้ยมันมันต้องมีอันนี้ มันไม่มีอันนี้จริงเหรอ
อาจจะจะเอาไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
อันนี้มันอันแรปแรปโยแล้วไม่ใช่แล้ว
โอเซ โอ
เอ้า
เออจะไม่ได้อะรู้สึกเฮ้ยมันสนุกมากเลย เพราะว่าตอนนั้นอะรายการคอสเพลย์มันยังไม่ค่อยมีอะค่ะ
อืมตอนนั้นก็มีเยอะนะ
ไม่มี มีถือว่ามีน้อย
เฮ้ย
แต่ว่าอันเนี้ยมันมันฮา
อ่า
มันตลก
ชอบชอบภาษาละ
ด้วยค่ะด้วย
มีไหมสาระ
มีแต่สาหร่าย เอ้ย มีมีค่ะมีมี
เอ่องั้นผมวากาเมะแล้วกันนะ
หนูว่าจริง ๆ ที่เป็นอยู่อะสำหรับส่วนตัวหนูชอบอยู่แล้ว เพราะว่ามันแบบมันเลียว มีความตลก มีมุก มีแบบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เครียดแค้นอะไรกับพวกเราไม่เคยโดนสัมภาษณ์สักทีไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยนะแสดงว่าคุณรอดชีวิต
ไม่เคย
เคยค่ะ
คลิกเข้าไปดูไหมครับ
ไม่เคย
เฮ้ยทำไมคุณไม่ดูรายการเราอะ
อยากจะดูเป็น TikTok เพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อแบบว่า TikTok คือเด็กค่อนข้างที่จะรู้จักเยอะ สมมติเราเข้าไปในแบบว่าช่องทางเนี้ยคือใครหลาย ๆ คนแบบว่าก็มาดูได้ทั้งแบบผู้ใหญ่เด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยใคร ๆ ก็ดู คนส่วนมากอาจจะยังไม่เคยคอสเพลย์ใช่ไหม
อ่า
ก็อยากให้จะแบบว่าอยากรู้ว่าแบบเออแนะนำคอสเพลย์ว่าแบบว่าเอ้ยครั้งแรกอะต้องทำยังไงบ้าง แต่งหน้ายังไง แต่งตัวยังไงควร save ตัวเองยังไงบ้าง
เนี่ยอันนี้คือในรายการที่เราอยากจะดู
ใช่ ใช่
ไม่มีความบันเทิงเลยเช่นตลก
นี่ไงก็แบบแทรกๆไปนิดนึง
น่าจะเป็นอะไรเนี่ยได้แล้วได้แล้วหนึ่งฮาฮาละฮา
คอนเทนต์คอนเทนต์
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้แกล้งอันนี้มุก
จริงๆแล้วเราก็เป็นเด็กขี้อายคนนึงแต่ว่าที่กล้าออกมาทำอย่างนี้คือประชดแฟนเก่า กล้าในตัวเองว่าแบบเอ้ยเราชอบตัวละครนี้เราก็แค่แต่งไปเลยเราไม่ต้องสนว่าแบบคนอื่นจะมองเรายังไงเราแค่รู้สึกว่าโอเคเราชอบเรามีความสุขแค่นี้มันจบเลยแค่นี้เลย
สวยเลย
ใช่ถูกต้อง
แต่งออกมาดูดีนะ
เฮ้ยเอ้ยเขินอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
บวกอีกทีบวกอีกทีมันจะมันจะชาให้หนึ่งฮาเดี๋ยวไปใส่ซาวด้วย
เห็นผ่านๆตอนที่กำลังจะหาอะไรเกี่ยวกับงานคอสเพลย์
อ๋อแล้วไอ้นี่คือรายการอะไรนะ
กวนประสาทคอสเพลย์ อาจจะเป็นแนวที่แกล้ง layer แต่ก็ไม่ต้องแกล้งมากจนเกินไปเพราะว่า layer บางคนเขาก็ไม่ชอบอะไรอย่างนี้อาจจะขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับการแต่งตัวว่าเอออันนี้ราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาเท่าไหร่
ส่วนตัวชอบให้แบบว่ามีกิจกรรมเล่นเกมกับพวก layer ค่ะแบบว่าเกี่ยวกับคำถามอนิเมะอะไรอย่างนี้ชอบอะไรหรืออาจจะสร้างมินิเกมแบบว่าให้สนุกสนานกับ layer อะไรอย่างนี้ค่ะ
ยังไม่เคยเลยครับถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นส่วนตัวผมผมชอบดูเขาประกวดมากกว่าเคยดูเขาประกวดแล้วแบบชอบตอนที่เขาประกวดมาก
ส่วนตัวผมชอบให้แบบสัมภาษณ์ว่าเออชุดนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าว่าวิกเซ็ตของเนี้ยต้องมานานไหมอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบยังเพิ่งเข้าคอสเพลย์แรกๆครับจะไปถ่ายแบบพวกประกวดก็ได้ครับแบบคลิปเต้นเนี่ยนะครับ
อะไรทำให้เราเอานิ้วจิ้มเข้ามาดูรายการพวกผมครับ
พูดได้เหรอ
พูดได้พี่
อ๋อก็รู้สึกแฟนที่อยู่ญี่ปุ่นเขาส่งมาให้ดูก็เลยลอง
ไหนบอกโสดอ่ะ
อันนั้นเลิกกันไปแล้วเราเลิกกันไปสองประมาณสามปีแล้วค่ะโสดแล้ว
อ่าแล้วไงต่อครับ
อ่าก็คือนางก็ส่งมาให้เราดูแล้วเอ้ยน่าสนใจแล้วก็เลยกดเข้ามาดูโอ้โอเค มีการให้เด็กแบบหัดฝึกแต่งหน้าแบบสอนให้เด็กแต่งหน้าแต่งตัวทำพ็อปบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆไม่ต้องเยอะลองแต่งหน้าดูนะได้ข่าวว่าพิธีกรเขาก็แต่งหน้าอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ดูเนี่ยนะจะไปแต่งหน้าสอนใครแต่งหน้า ใส่คอนแทคยังเป็นชั่วโมงไม่จะไปสอนใครได้
ได้ข่าวว่าเจ้าของพิธีกรก็ยังแต่งหน้าสวยอยู่เลยไม่ใช่เหรอเป็นจิงจอกอยู่ไม่ใช่เหรอ
พิธีกรครับไม่เกี่ยวกับผมครับ
เอา
คุณมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
เอาก็ผมก็อยากเห็นคุณแต่งไง
เฮ้ยส่วนตัวคุณมีปัญหาอะไรกับผม
แค่มีเธอก็ทำให้ใจฉันไหวหวั่นโปรดจำไว้คือสิ่งที่ฉันเป็น